ครับสวัสดีครับ เที่ยงนี้ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาผมอยู่ที่อู่ของอาจารย์ดอนนะครับ ดอนเซอร์วิสที่อำเภอปากช่อง ตอนนี้เราจะมีผู้สังเกตการของการซ่อมเกียร์ เชฟครูซวันนี้นะครับมีหลายท่านนะท่านแรกก็คือแนะนำตัวเองนะอาจารย์นเรศ
ครับผมอุณเรศเซอร์วิสครับอำเภอประทายโคราชครับผม
ซ่อมอะไรบ้างครับ
ซ่อมอ่าทุกอย่างครับ
ทุกอย่าง
ครับผม
โอ้กินคนเดียวหมดเลย
ครับผม
ไม่แบ่งคนอื่นเลยนะ
ครับ <laughs> ครับผม
เอาท่านต่อไปอาจารย์บังครับเชิญครับ อาจารย์บังนี้มาจากไหนนะครับเดี๋ยวต้องให้เจ้าตัวรายงานครับ
ก็มาจาก ถนนนิมิตรใหม่ของสามวานะครับ จากกทม ก็ทำแก๊สมาก่อนนะครับ ก็หยุดตอนนี้กระแสแก๊สก็เบาๆลงมา ก็มาเรียนรู้เรื่องเกียร์ออโต้กับอาจารย์ดอนนะครับ ตอนนี้ก็มา
มาฝึกจนเป็นเลยนะ
มาฝึกจนเป็นเลยครับ ครับ
มา
ไม่เป็นไม่กลับครับ
มามาได้กี่เดือนละ
<laughs> มาสองเดือนแล้วครับ
เดือนละ
ครับ
ได้ข่าวว่าหลับตาประกอบเกียร์ตอนนี้เชฟ
<laughs> ครับ
ขำๆ ตอนนี้เก่งขึ้นเยอะแล้วนะครับ
ครับก็ก็เห็นงานเยอะนะครับ การแก้ปัญหาการวิเคราะห์งานนะครับ การจบงานยังไงนะครับ ต้องให้ครอบคลุมอาจารย์สอนหลายอย่างครับ สอนการตลาดด้วย ครับว่าการ
เดี๋ยวเราให้แนะนำตัวเสร็จแล้วก็
คุยกับลูกค้าครับ
อ้าว ชอบวางยาตัวเองมานี่หน่อย <laughs> บอก แนะนำตัวเอง
ครับผม สมัยครับผม
อืม
มากับอาจารย์ป้องจากสงขลาครับผม
ครับมาสังเกตการวันนี้แล้วต้องประกอบเองด้วยนะ
ครับผม <laughs> ครับผม
โอเคเพราะเกียร์ลูกนี้นะครับมีปัญหาเกิดจากอะไร แล้วก็เราจะให้อาจารย์ดอน พูดคุยกัน แล้วก็ผมจะเป็นคนถ่ายทำอาจารย์ป้องจะมาแนะนำตัวเองก่อนผมมามาสังเกตการเนี่ยรู้สึกว่าขับรถมาประมาณพันกว่ากิโลเองใกล้มาก เพื่อมาเสริมทักษะในการซ่อมเกียร์ออโต้จากอาจารย์ดอนมานี้นะครับ อาจารย์ดอนมาดีครับ แนะนำตัวเองนะครับ
ครับสวัสดีครับครับผม ช่างดอนปักช่องครับเรื่องอ่า วันนี้ ก็จะมาดูแลเรื่อง อ่าการประกอบเกียร์ของเชฟครูซครับเพราะว่า งานประกอบเนี่ยมันเป็น มีไม่กี่ชิ้นหรอกแต่ว่ามันใช้เทคนิคนิดๆหน่อยๆถ้าเราละเลยไปมันก็จะเกิดปัญหาอ่ะอันนี้เราก็จะค่อยๆบอกไปคนที่สังเกตการณ์อยู่หลายคนเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันครับ
ครับผม แนะนำตัวเองนะครับอาจารย์ป้อง
ครับผมช่างป้องครับจาก Versus Boss Car Service ครับ ก็ได้โอกาสอ่า ทราบว่ามีจะ ประกอบเกียร์เชฟครูซครับ ก็เลยเข้ามาขอความรู้จากอาจารย์ดอนเพิ่มเติมครับ
เสริมทักษะเพิ่ม
เสริมทักษะเพิ่มเติมครับ
ลงทุนไปกับประมาณสามพันกิโล
<laughs> ครับ
ครับ
แต่ว่าคุ้มค่าครับคุ้มค่ามากครับมาแต่ละครั้งนี่คุ้มค่าครับได้ความรู้เยอะครับ
ได้นะ ก็ได้ แล้วก็จุดบกพร่องตรงไหนก็ต้องดู
ครับ
แล้วก็นำลูกน้องมามาด้วยเพื่อมาเสริมทักษะ
ใช่ครับ
ให้ เร็วขึ้นเนาะ
อ๋อ ครับแล้วแล้วก็มีเทคนิคบางอย่างด้วยครับของอาจารย์ดอนครับ
อ้าวตอนนี้
ซึ่งเอ่อยังไม่เคยรู้มาก่อนเลยครับอาจารย์
ครับ
ครับ
อ่ะตอนนี้อาจารย์ดอนเริ่มเลยนะ
อ่ะ เดี๋ยวมาดูมาทีนี้ ขั้นตอนแรก ก็ดูหลังจากที่เราประกอบชุด ชุดหม้อคลัตช์เรียบร้อยเสร็จเนี่ยก็มาใส่ชุดคลัตช์ล่างมาตรงนี้ ครับก่อนที่จะใส่เราต้องดูมันจะมีแหวนเทฟลอนอยู่สี่ตัวอย่างนี้จะต้องดูว่ามันไม่ออกไม่หักไม่ขาดครับ
ก็คือเขาเรียกว่าแหวนลูกสูบง่ายๆนะ
แหวนลูกสูบครับเป็นแหวนที่สามสี่ตัวใส่เข้าไป
เออ
พอใส่เสร็จตัวนี้ครับหมุนดูก่อนก็คือขั้นตอนแรกทำไมเราต้องหมุน หมุนดูว่าข้างล่างมันลงถึงลูกปืนไหม คล่องไหมเนี้ย อ่านี่เสร็จก็มาใส่
ตรงนี้เรามาถึงแล้ว ถ้าไม่ถึงว่าจะหมุนติดติดขัดขัดใช่ไหม
ติดขัดมันจะไม่ไม่ไม่คล่องตัวคืออย่างนี้ก็คือจบแต่ทีนี้เวลาเราจะใส่อีกตัวหนึ่ง
ครับ
ธรรมชาติของเกียร์ออโต้ทุกตัวเนี่ย มันจะมีเป็นตัวบังคับ บังคับพวก แหวนตัวนี้เห็นไหม แต่ละตัวแหวนก็จะมีบังคับไว้อย่างนี้ มันจะเข้าร่องพอดีถ้าเอาตัวนี้เข้ามันก็ไม่ได้
ไม่ได้
แต่ว่าเราจะมันจะเป็นบังคับนั่นก็คือใส่ให้ถูกทาง
เขาจะมีบ่าของเขา
มีบ่าครับตรงนี้ ปุ๊บปั๊บเนี่ยเห็นไหมจะเป็นบ่าเป็นวางรองอย่างเงี้ย ตัวล่างเนี่ยเห็นไหมครับ
ห้ามกลับข้าง
กลับข้างไม่ได้ครับจะเสียเวลาใส่เข้าไปต้องหมุน หมุนดังกึกสุดท้ายมันไปได้ ครับ อ่าแล้วเราจะมาดูกันตรงนี้ อ่า อันนี้เราต้องชโลมน้ำมันให้เรียบร้อยครับก่อนอ่าเทคนิคการประกอบเนี่ย แผ่นคลัตช์จะต้องเปียกหรือชุ่มน้ำน้ำมัน ถ้าเราซื้อของใหม่มาต้องมาแช่ก่อนอย่างน้อยสองชั่วโมง
ต้องแค่แผ่นคลัตช์
แผ่นคลัตช์ก่อนเพื่อที่จะให้อมน้ำมัน อ่าเพราะว่าแผ่นคลัตช์นี่มันไม่ได้ใช้น้ำยาแต่ว่ามันอัดเข้ามาเฉยๆ
ครับ
อ่าแล้วก็ห้ามใช้ลมเป่า แต่ทีนี้ตัวจุดที่คนส่วนมากจะจะเสียนั่นก็คือ แหวนรองสปริงตัวนี้ มันไม่ได้เรียบนะมันจะเป็นคลื่น อ่าต้องใส่ตัวนี้ก่อน อ่าธรรมชาติของ อ่าลูกสูบแต่ละตัวข้างล่างเนี่ยถ้าแรงดันมามันจะต้องมาผ่านอ่าลดแรงจากตัวนี้ก่อน เนี่ยอย่างนี้ใส่เข้าไป แล้วตามด้วยตัวนี้
ตัวนี้ใส่กลับข้างได้ไหม
แต่ ไม่ได้มันจะไม่ลงล็อก
ไม่ลงล็อก
อ่าล็อกของมันมันจะมีอยู่อย่างนี้ อ่าให้สังเกตดู มันจะมีสองรูเนี่ยระหว่างระหว่างตัวนี้
ตรงนี้นะ
ครับตัวนี้มันจะต้องเข้า
อืม
เข้ารูปุ๊บเนี่ยเห็นไหมถ้าเราใส่ผิดทางมันจะเป็นแบบนี้ถ้าผิดทางนะ
ครับ
มันไม่มีทางลงได้เห็นไหม
อืม
อ่ามันจะเป็นตัวบังคับเลยแต่ถ้าถูกทางให้ดูให้ดูสองเขี้ยวนี้เป็นหลัก ถ้าสองทางปุ๊บมันจะเข้าร่องพอดีเลย ปั๊บ เนี่ย อ่าทีนี้แหวนเอ่อตัวไอ้ตัวแผ่นคลัตช์นี่คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆ
เทคนิค
ตัวนี้
แต่รถบางรุ่นเขาจะมีลายน้ำมันของเขาด้วยตรงนั้นต้องระวัง
มีลายแต่ไอ้พวกนี้ไม่ต้องเพราะตัวนี้เป็นตัวเรียบหมดเลย
ตัวเรียบหมด
อ่าตัวนี้เรียบไม่ไม่มี
แต่ถ้ามีลายก็ต้องระวัง
ครับต้องระวังอ่านี่ใส่เข้าไป นี่เห็นไหมถ้าเราใส่ถูกมันก็จะเต็มพอดี จะต่ำลงนิดนึง แต่ถ้าเราใส่ไม่ไม่ถึง ตัวนี้เกียร์ถอยจะไม่อยากวิ่งคือมันจะไม่มีแรง มันจะไม่มีแรงวิ่งอย่างเงี้ย ตัวปัญหาแต่ทีเนี้ยทีเนี้ยเรามาใส่นะอ่าถ้าเป็นตัวนี้เป็นอ่า หก ที สามศูนย์ หก ที สามศูนย์ นี่เป็นตัวปีสองพันสิบเอ็ดตัวนี้ อ่ามันจะเป็นเกียร์เล็ก อ่าเวลาเราจะเอาตัวนี้ลงจะให้ดูตัวจุด mark เนี่ย มันจะเข้าไปอย่างนี้ เห็นไหมจุดจะต้องอยู่ข้างหน้า ถ้าใส่ถูกมันจะเข้าร่องพอดี ตัวนี้เป็นลูกปืนวันเวย์อ่ะเห็นไหมมันก็ใช้ได้ แล้ว ตัวนึงนะเห็นไหม อ่าต้องใช้ตัวนี้ลงมาอีก แต่หลายๆคนเห็นว่าผมทำไมเวลาประกอบ ทำไมมีแต่น้ำมันเต็มไม่ล้างหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เป็นเทคนิคในการประกอบของเกียร์ออโต้นะจะต้องให้เปียกชุ่มน้ำมันตลอด อ่าถ้าใครประกอบเป็นอ่าเป็นแห้งๆ
แห้งๆ
อันนั้นต้องมีปัญหาตีกลับ แน่นอนอ่าต้องใส่ เวลาใส่ก็ต้องหมุนด้วย
นี่คือเทคนิคในการประกอบที่ถูกต้อง จากครูฝึกสอน อาจารย์ดอนครับ
ต้อง ต้องค้นหากัน มันก็สำคัญหมดทุกตัวแหละลองเอาลองเอาไอ้ ชิ้นไหนชิ้นหนึ่งออกมันก็พังหมดอยู่ดี
ขนาดผมไปเรียน
ทีนี้
remap ครับอาจารย์ อ่าในคู่อ่าอันนี้พูดได้นะ
ได้
อ่า
คือพูดได้แต่เราจะไปเอ่ยชื่อเขา
อ๋อไม่ไม่ผมแค่ผมจะเล่าเรื่อง ก็คือตอนที่ผมไปเรียน remap ครับ อ่าก็
จะเป็นการใส่ตัวนี้ ส่วนมากจะมีเขี้ยวเล็กเขี้ยวยาวเขี้ยวสั้นเราต้องใส่ รูน้ำมันให้ตรง
ตัวนี้ต้องแม่นนะ ถ้าไม่แม่นไม่ได้เพราะสำคัญ ตัวดีมาก
ฟิตเปี้ยเลย เปี้ยเปี้ย
อย่างนิดนึงไม่ลง
เอียงนิดนึง แต่เอียงนิดนึงโดนทันที เวลาโดนทีอ่ะ
เอาไม่เข้าใจอะไรถามนะ อาจารย์นเรศถามอะไรไหม
โอเค คนดูหลายคนไม่ยอมทักเลย เนี่ย
ไปทักอาจารย์ก็เรียบร้อย
อุตส่าห์ใส่ผิดไปไม่มีคนทักเลยเกือบตาย
แกล้งแกล้งใส่ให้ทันอย่างนี้
เออตาย
อยากรู้ต้องถาม สงสัยตัวไหนต้องถาม ดูอาจารย์ดอนทำง่ายไหมเนี่ย
ง่าย
อืม
อ่ะเป็นเปอร์ แผ่นเรียบอยู่ฝั่งหนึ่ง อ่าเวลาเราใส่เราใส่ฝั่งนี้ อ่าเวลาเราถอดมันจะถอดง่ายของเราอย่างนี้
อาจารย์สมัยจำไว้นะเดี๋ยวไปวางยาตัวเองนะ เข้าง่ายเลยนะ ดูดูผู้ฝึกสอนยืนมองนะ เอาเห็นบอกไม่เลียวมีอันไหมเหรอ
อ่ะ อ่ะเอาใส่เอาไป
จะไหนนะพี่
เออใส่ใส่ไปใส่ไปก่อน
เอาใส่เองเนี่ยอาจารย์ป้อง
อืม
กลัวไม้เรียวครับอาจารย์
เอามายิงเบอร์ เบอร์สิบมา นั่นแหละนั่นแหละ
นี่ต่อไปจะเป็นสองท่านนี้จะเป็นคู่แข่งอาจารย์ดอนนะ อาจารย์ดอนเตรียมตัวเลยนะ เดี๋ยวอาจารย์ปังอาจารย์ปังอาจารย์ป้องจะเป็นคู่แข่งแล้ว
มาทีนี้มาทีนี้ทางโน้นทางนี้
ใหญ่นะครับอาจารย์ที่ตรงกลาง
<laughs>
เปิดคลิปตรงนั้น
อ่ะมาดูมาดู
แต่พี่ทำไมนะ อยู่ไกลผมอยู่ใกล้ตรงนี้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
เออทีนี้เรามา อ่ามาใส่
นี่เขาเรียกอะไรครับโซ่ตรวน
โซ่โซ่ อ่ะใส่ข้างหลัง ตัวนี้ชอบผิดกันอ่าเราจะต้อง ลงให้มันลงร่องให้ดีตัวนี้ต้องลงมาในร่องนี้ อ่ากดลงนี้ โอเค
เราต้องงับโน้มาฝึกนะ
เกือบ เกือบโดนงัด อ่าตัวนี้จบก่อน ตัวนี้ก็ถือว่า จบในตัวนี้ เราเตรียมตัวที่จะเข้ามา ยกฝาครอบมา ฝาหน้ามาหัวหมู
ตอนนี้กำลังจะ เขาเรียกหันหมูป่ะ
กำลัง เตรียมตัวครับ
กำลังจะหันหมูนะหมูหัน
อ่า
จะเป็นนะจะเป็น ตอนนี้หมูหันกำลังเข้าในเตาแล้วเนี่ย
เป็นนั้นเสร็จพิธีช่วงนี้ อ้าวต่อ
รอ นอตใส่
หาใส่น็อตแล้วก็ยิงมีสองคันเดินอยู่เนี่ย อ่า
ตอนนี้เข้าใจเยอะอย่าง
เข้าใจเยอะครับอาจารย์ ครับ เพิ่มพูนความรู้ได้เยอะเลย
ตอนนี้จันดอนกำลังประกอบอะไร ประกอบอะไรเนี่ย
ตัว บาร์เบอรี่ หรือตัวสมองเกียร์
เหมือนเหมือนสมองหมูที่เราไปอะไรไปเป็นนึ่งกินอะไรแบบนั้นป่ะ สรุปแล้วประกอบเกียร์ประมาณหนึ่งชั่วโมงเนาะ
ครับ สำหรับอาจารย์ดอน <laughs> หรืออาจจะเร็วกว่าครับ ว่าจะขอเปิดล้างด้วยครับอาจารย์
อืม อ่ะ อ่ะบัง นี่อันนี้ของเราของเรานี่พลาดอีกอย่างหนึ่งนะ ตัวนี้ มันติดมาเนี่ย เอาเก็บกลับบ้านเลยนะ
อ๋อ อาจารย์ครับ solenoid ทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่ประมาณเจ็ดตัวใช่ไหมครับอาจารย์
ทั้งหมดเจ็ดตัว
ครับเจ็ดตัวแต่ละตัวเนี่ยครับก็คือมันจะมีลักษณะที่คล้ายกันอยู่สี่ตัวแล้วก็สองแล้วก็หนึ่ง ครับ แต่ละตัวที่มันคล้ายกันสี่ตัวเนี่ยครับอาจารย์ตัวนี้จะทำหน้าที่อะไรครับ
เอ่อ มันมี solenoid on solenoid off สีต่างกันตัวนี้เป็น solenoid on off
solenoid on off ของอะไรครับอาจารย์
on off ตัวนี้มันใช้งานปิดเปิดในวงจรของอ่าสมอง ใช้ทุกอย่างแหละคือมันจะมีทั้ง on ทั้ง off ทั้งปิดและทั้งเปิดในตัวเดียวกัน
ตัว ตัวคุมแรงดันเหรอครับอาจารย์เป็นตัวเปิดแรงดันน้ำมันเปิดปิด
ครับควบคุมแรงดัน หรือก็เรียก ที ซี ซี valve นั่นแหละ
อ่า ที ซี ซี valve ตัวตัวใหญ่เลยใช่ไหมครับอาจารย์ตัวนี้
ครับ
ครับ
อุปกรณ์เนี่ยซับซ้อนเยอะเนาะ
ครับ แต่ว่าการตายแต่การตรวจเช็คนี่ก็คือต้องอยู่
ใช่
เกียร์ต้องอยู่ในรถครับอาจารย์ถึงจะตรวจเช็คได้ แต่ถ้าเกิดภายนอกนี่ เอ่อผมยังไม่ทราบว่าครับว่าตรวจเช็คยังไง ครับ
ถามว่า solenoid ถอดออกมาตรงนี้แล้วตรวจเช็คแบบไหน
ใช่ครับ
ต้องวัดโอห์มวัดโวลต์แบบประมาณนั้นหรือเปล่า
ครับ อ่าครับผมใช่ถูกใช่ครับอาจารย์ นะครับ มันจะมีความแตกต่างอยู่ครับเหมือนที่อาจารย์บอก
สีไม่เหมือนกันเนาะ
ครับผม
สีมันจะคนละสีทำงานคนละแบบกัน
มีสีเขียวสีน้ำเงิน สีแดงสีเหลือง
เหลือง ครับ
เขาลี ตัวเหมือนกันสองตัว เหมือนกันตัวไม่เหมือน ทำง่ายๆแล้ว
<laughs> ไม่ง่ายเลยครับ ดู ดูทำนี่ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคิดว่าง่ายแต่จริงไม่ง่ายเลย ยากมากครับ
กลัวเปล่า
อะไรนะครับอาจารย์
กลัวไหม
อ๋อไม่กลัวครับ
ไม่กลัว
<laughs> มีอาจารย์ดีครับไม่กลัวเลย
ถ้ากลัวก็ไม่เป็น
<laughs> ใช่ครับ โทรมาถามนี่ก็รู้แล้วครับว่าเกิดจากอะไรแค่บอก error บอกโค้ดบอกลักษณะอาการอาจารย์ดอนง่ายคำตอบได้เลยครับ ครับ
เราก็ทำงานง่ายขึ้น
ใช่ครับ <laughs> เลยไม่กลัวครับ
ศิษย์มีครู เดี๋ยวศิษย์จะเป็นคู่แข่งของ ของ
เอาเบอร์
เปล่า
<laughs> ยังไม่ถึงขั้นครับอาจารย์
เบอร์สิบสองนี่เลย
อะไรนะ
วาล์วขาด
อ๋อ
เป็นเลข
นะอ๋อ
ตัวนี้พอร้อนมารถจะไม่วิ่ง
ครับ
ใช่ไหม
อ่าอ่าใช่ครับ
อ่าถ้าเนี่ยรถไม่วิ่ง ไม่ต้องทำต่อเปลี่ยน
แล้ว
น้ำมันเข้า
ด้วยเข้าสมองเกียร์
อ่า อืม
สมองเกียร์เป็นเจลแล้วเส้นเล็กๆโอ้โหเส้นเป็นฝอยอ่ะ
ครับ
ว่าวแผ่นชิ้นออกมาเนี่ยเส้นมันเยอะมากหลุดหมดเลยมันเส้นเล็กมาก
ครับ อ๋อ
เส้นมันเท่ากับ เล็กกว่าปลายปากกาย
ครับ
สายไฟอ่ะ
ครับอาจารย์ที่ต้องเปลี่ยนสมองใหม่เนี่ยครับเพราะอะไรครับอาจารย์
ก็ ตัวดีดวาล์วตัวนี้มันขาดออกมา เห็นไหม ขาดเราก็ต้องเปลี่ยนออกใหม่
ครับ
อ่าเพราะว่าสมองมันจะคุมคุมแรงดันไม่ได้
ครับ
คือที่บอกว่าแรงดัน
อ๋อแรงดันสูง
แรงดันเกียร์สองเกียร์สามสูงก็คือตัวนี้มันขาดคือมันจะปรับแรงดันไม่ได้
ครับ อ๋อ ครับ
เราต้องเปลี่ยนออก
ครับ
แต่ทีนี้ ระหว่างตัวสองตัวนี้ ตัวใหม่กับตัวเก่า เบอร์เบอร์ของสมอง มันคนละเบอร์ กับตัวนี้ แต่ใส่กันได้ไม่เป็นไรเพราะตอนนี้เราโคลนข้อมูลจากของเก่ามาใส่ของใหม่เป็นหมายเลขเดียวกัน ทุกอย่างก็มาเป็นเหมือนเดิมทุกอย่าง
คือคือมันง่ายง่ายๆเวลาเปลี่ยนสมองทุกครั้งเราต้องโคลนนิ่งใหม่ต้องโคลน
อ่า อ่า มันทำได้สองอย่าง
อืม
สามอย่างอ่าอย่างอย่างแรกก็คือถ้าเปลี่ยนเป็นสมองใหม่ต้องดาวน์โหลดโปรแกรมใช้ Techline Connect เข้ามาเข้ามาโปรแกรม
อืม
อ่าอย่างที่สองถ้าเป็น อ่าสมองมือสองเนี่ย ต้องใช้เครื่องมืออีกตัวหนึ่งเข้ามาดูดไฟล์ตัวเก่ามา มาโคลน อ่าแต่ว่าตัวมือสองมาใส่ ว่าใช้ได้ไหมได้ แต่มันไม่เสถียรมันไม่ดี
ต้องทำ
เกียร์กระตุกบางทีมันจะโปรแกรมไม่ได้
ต้องตามขั้นตอน
ครับ
ถึงจะจบ
ดีที่สุดคือต้องโคลนมาแล้วเปลี่ยนหมายเลขวินให้มันตรงกัน กับตัวรถ
อืม
นี่คือตัวของมันอ่ะ
ถ้าเกิดสมมุติวินไม่ตรงกันนี่อาการจะเป็นยังไงบ้างครับอาจารย์
มันไม่เป็นไรหรอก อ่าบางคัน สมองมันใช้ได้เลยบางคันสมอง ใช้ไม่ได้แต่ถ้าสมองใช้ไม่ได้ถ้าเลขวินไม่ตรงกัน
ครับ ครับ
เครื่องมือไม่สามารถเข้ามาโปรแกรมได้ เพราะหมายเลขวินไม่ตรง
อ๋อ ครับ
ตรงนี้
อ้าวประกอบแล้วนะครับใช้เวลาทั้งหมด
ครับแต่เวลา
ทั้งเปลี่ยนสมองทั้งโคลนนิ่งใหม่ก็อยู่ที่ประมาณชั่วโมงกว่าๆ
ครับ
อ่า มีขั้นตอนสุดท้ายแล้ว
ครับ
ตอนนี้ฝนไล่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะขึ้นคลิปนี้ให้กับสมาชิกได้รับชมเลยเนาะ
ครับ
ส่วนคลิปแรกนั้นเกิดเป็นหนังใบขึ้นมาเพราะไปเสียบผิด
ครับ
บางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้เดี๋ยวต้องแก้ไขก่อนคลิปแรก
อ่าครับ
อ้าวอยากฝากอะไรถึงสมาชิกบ้างอาจารย์ดอน
ก็ ฝากไปถึงสมาชิก การเปลี่ยนการซ่อมสมองเนี่ยมันดูเหมือนง่ายแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ง่าย ก็ถ้ามันมีปัญหาเราก็ต้องแก้ไข ก็โทรมาได้ครับหรือเอามาให้ช่วยแก้ไขได้ครับ
ผมมาแล้วนะครับตอนนี้
ครับ
กล้องเปียกแล้ว
อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแค่นี้จบได้แล้วครับ
เอา เรียบร้อยแล้ว <coughs> ก็เกียร์ลุงครับเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยภายใน ตีละสองชั่วโมงแล้วกัน
ชั่วโมงครับพร้อมสอนครับ
นะประมาณนั้นหนึ่งพร้อมสอน
พร้อมสอน
ถ้าไม่สอนประมาณชั่วโมงหนึ่ง
จัด
ประมาณนั้น
จัดเต็มไปเลยเพราะว่าฝนไล่แล้ว
เดี๋ยวติดตามคลิปหน้านะครับ
โอเค
อันนี้เราจะขึ้นเป็น อี พี สองและ อี พี หนึ่งเดี๋ยวเราไปแก้ไข เรื่องเสียงและภาพก่อน
สำหรับเพื่อนสมาชิกครับก็คือที่ผมได้มีโอกาสมาที่อาจารย์ดอน ครับก็พอดีมีเชฟฟรุต ของอาจารย์ดอนพอดีเลยแล้วก็ที่เจอนะครับก็คือ เกี่ยวกับ ความรู้ในเรื่องของสมองเกียร์ครับว่าถ้าเกิดวาล์วมันมีปัญหาเนี่ยครับบางที มันต้องใช้เครื่องมือครับในการตรวจ แล้วก็วิเคราะห์ ครับแล้วก็ในส่วนของการประกอบครับหลักการประกอบเนี่ยก็จะมีเทคนิคหลายเทคนิคเลยครับ ซึ่ง การประกอบเนี่ยครับไม่ได้ประกอบตามคู่มือแล้วจะงานจะออกมาสมบูรณ์ครับแต่ต้อง มีประสบการณ์และความรู้ครับกับอาจารย์ดอนก็คือ เป็นสิบปีเลยครับก็จะมีเทคนิคบางอย่างครับที่อาจารย์เจอก็มาถ่ายทอดให้ ให้ดูครับ ก็
อ้าว อ่าเป็นไงบ้างอยู่ที่นี่ได้ความรู้อะไรบ้าง
โอ้ยหลากหลายมากครับตั้งแต่ทางเครื่องยนต์ดีเซล เองแล้วก็ การโปรแกรมต่างๆนะครับ ได้ความรู้หลากหลายมาก
เกี่ยวตอนนี้ปล่อยมือได้แล้วนะ ประกอบเองได้แล้วใช่ไหม
ครับแต่โอ้บางรุ่นครับ
อ่า
เป็นบางรุ่นครับ ขอเวลาศึกษาอีกนิดนึงครับ
โอเค อ่ะวันนี้ได้ความรู้อะไรบ้าง
ครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยได้เรื่องว่าวันมันต้องใช้ประสบการณ์มันมืออาชีพมากกว่า
มาวันนี้สิ่งที่ไม่รู้ก็ได้รู้
ก็ได้รู้
ก็ไปต่อยอดเอาเนาะ โอเคแล้วก็อย่าอย่าไปวางยาตัวเองบ่อย
อ่ะ
ความหรือว่าเสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
สวัสดีครับ
ที่สมัยประกอบก็ได้ครับอาจารย์
เสร็จเรียบร้อยนะครับใส่ท็อปก็
อ่า